หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 64 วัฏฏะแห่งการเกิดและตายไม่มีการเริ่มต้น ตอนที่ 3 พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงออกจาริกอีกวาระหนึ่ง คราวนี้เสด็จสู่นาลันทาและเวสาลี วันหนึ่งขณะประทับที่พระอารามกุตาคาราในป่ามหาวัน พระพุทธองค์ทรงกล่าวแก่พระภิกษุสาวกว่า ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิต คนเราย่อมประสบความทุกข์ไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตาม ผู้ที่อุทิศตนศึกษาและปฏิบัติธรรม ย่อมมีโอกาสทุกข์น้อยกว่าคนอื่น เพราะเขามีปัญญาความเข้าใจอันเป็นผลจากการปฏิบัติ วันนั้นอากาศร้อนอบอ้าว แต่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่กับเหล่าพระสาวก ภายใต้ร่มเงาของหมู่ไม้สาละอันงดงาม ทรงใช้พระอังคุตและพระดัชนี หยิบดินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งชูขึ้น ตรัสถามเหล่าพระสาวกว่า ภิกษุทั้งหลาย หากเราเปรียบเทียบดินเล็กๆก้อนนี้กับภูเขาคยาศีสะ อันใดจะใหญ่โตกว่ากัน แน่นอนพระพุทธเจ้าข้า คยาศีสะบรรพตใหญ่โตกว่ามากนัก โอ ภิกษุทั้งหลาย เป็นเช่นนั้นแล สำหรับบุคคลผู้บรรลุถึงความเข้าใจธรรม ความทุกข์ของเขาเกือบไม่มีเลย เมื่อเปรียบเทียบกับความทุกข์ของผู้ที่จมอยู่ในกองอวิชชา อวิชชาได้ขยายความทุกข์ให้ใหญ่โตขึ้นอีกหลายล้านเท่า ภิกษุทั้งหลาย สมมุติว่าบางคนถูกเสียบปักด้วยลูกศร เขาย่อมรู้สึกเจ็บปวด แต่ถ้าลูกศรดอกที่สองเสียบปักเข้าที่จุดเดิม ความเจ็บปวดจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และถ้าลูกศรดอกที่สามเสียบปักเข้าตรงจุดเดิม ความเจ็บปวดจะเพิ่มขึ้นหลายพันเท่า ภิกษุทั้งหลาย อวิชชาคือลูกศรดอกที่สองและดอกที่สาม มันทำให้ความเจ็บปวดเพิ่มขึ้น ด้วยปัญญาความเข้าใจ ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรมสามารถยับยั้งมิให้ความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นในตัวเขาและตัวผู้อื่น เมื่อเกิดความรู้สึกอันไม่พึงปรารถนาขึ้นในตัวเขา ไม่ว่าเป็นเรื่องทางกายหรือจิตใจก็ตาม บุคคลผู้ฉลาดย่อมไม่วิตก พร่ำบ่น ร่ำไห้ ตีอกชกหัว หรือทรมานร่างกายและจิตใจของตัวเอง หรือเป็นลมล้มพับไป เขาจะเฝ้าดูความรู้สึกของเขาอย่างสงบ ด้วยความตระหนักรู้ว่ามันเป็นเพียงความรู้สึก เขาจึงไม่ถูกรัดรึงอยู่ในเวทนาขันธ์ ดังนั้นความเจ็บปวดจึงไม่สามารถพันธนาการเขาไว้ เมื่อเขารู้สึกเจ็บปวดทางกาย เขาก็รู้ว่านั่นคือความเจ็บปวดทางกาย เขาย่อมไม่สูญเสียความสงบ ไม่วิตก ไม่กลัว และไม่บ่นท้อ ด้วยเหตุนี้แล ความรู้สึกจึงเป็นเพียงแค่ความรู้สึกเจ็บปวดทางกาย และไม่อาจลุกลามครอบคลุมชีวิตทั้งหมดของเขาได้ ภิกษุทั้งหลาย จงหมั่นเพียรในการปฏิบัติภาวนา เพื่อผลแห่งโพธิญาณจักได้บังเกิดขึ้น และท่านทั้งหลายจะไม่ถูกรัดรึงด้วยทุกขเวทนาอีกต่อไป ความเกิด ความเจ็บ ความแก่ และความตายจะไม่รบกวนท่านทั้งหลายอีกต่อไปด้วย เมื่อภิกษุรูปหนึ่งกำลังสิ้นชีวิตลง ท่านพึงเพ่งพิจารณาในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ มีสติกำกับทุกอิริยาบถของร่างกาย และทุกความรู้สึก ภิกษุรูปนั้นพึงเพ่งพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง และความเกี่ยวโยงซึ่งกันและกันของร่างกายและความรู้สึก เพื่อเขาจะไม่ถูกพันธนาการอยู่กับรูปและเวทนา แม้จะเป็นส่วนที่น่าพึงพอใจก็ตาม หากภิกษุรูปนั้นต้องการใช้พละกำลังของท่านทั้งหมดเพื่อปลดเปลื้องทุกขเวทนา ท่านพึงเฝ้าดูอยู่เฉยๆว่า นี้คือทุกขเวทนาอย่างหนึ่งที่ฉันต้องใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อปลดเปลื้อง ทุกขเวทนานี้มิใช่ของฉัน ฉันไม่ได้ถูกรัดรึงด้วยทุกขเวทนานี้ ในชั่วขณะนี้ร่างกายและความรู้สึกเป็นดั่งตะเกียง ซึ่งน้ำมันและไส้กำลังจะหดหายไป การที่แสงตะเกียงปรากฏหรือจะมอดดับไป ย่อมขึ้นอยู่กับเงื่อนไขปัจจัย ฉันไม่ถูกรัดรึงด้วยเงื่อนไขปัจจัยนี้ ถ้าภิกษุรูปนั้นปฏิบัติในมรรควิถีเช่นนี้ ความสงบระงับและความปล่อยวางจักบังเกิดขึ้น เมื่อฝนแรกเริ่มโปรยปลาย ดับความร้อนแห่งคิมหันตฤดู พระพุทธองค์ได้เสด็จคืนสู่เชตวนารามเพื่อทรงจำพรรษา ทรงสอนเหล่าภิกษุภิกษุณีเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎอิทัปปัจจยตา ภิกษุรูปหนึ่งยืนขึ้นทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงสอนว่า วิญญาณเป็นสิ่งที่ตั้งแห่งนามและรูป ถ้าเช่นนั้นก็เท่ากับว่า ปรากฏการณ์แห่งธรรมทั้งปวงเกิดขึ้นจากวิญญาณ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า นั่นถูกต้องแล้ว รูปคือวัตถุแห่งวิญญาณหรืออารมณ์ นามและรูปแห่งวิญญาณเป็นสองด้านของความจริงอย่างเดียวกัน ย่อมไม่สามารถมีวิญญาณโดยปราศจากวัตถุแห่งวิญญาณหรืออารมณ์ วิญญาณและอารมณ์ไม่สามารถดำรงอยู่โดยเป็นอิสระจากกันได้ ทั้งนี้เพราะนามและรูปแห่งวิญญาณไม่สามารถแยกออกจากกันได้นั่นเอง ทั้งนามและรูปนั้นเกิดจากจิต ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า หากรูปเกิดขึ้นจากวิญญาณแล้วไซร้ ย่อมสามารถกล่าวได้ว่า วิญญาณเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล เป็นไปได้หรือไม่ที่จะรู้ว่าวิญญาณหรือจิตเป็นมาอย่างไร จิตเริ่มเกิดขึ้นเมื่อใด เราสามารถพูดถึงการเริ่มเกิดขึ้นของจิตได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลาย ความคิดเรื่องการเริ่มต้นและการสิ้นสุด เป็นเพียงการปรุงแต่งทางความคิด ซึ่งเกิดจากจิต ในความเป็นจริงนั้น ไม่มีการเริ่มต้นหรือการสิ้นสุด เรามักคิดถึงการเริ่มต้นและการสิ้นสุดเมื่อเราตกอยู่ในอวิชชา เพราะอวิชชา ผู้คนจึงตกอยู่ในวงวัฏฏะแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอันไม่มีสิ้นสุด หากวัฏฏะแห่งการเกิดและตายไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด บุคคลจะสามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไร การเกิดและการตายเป็นเพียงความคิดที่ปรุงแต่งมาจากอวิชชา การไปพ้นจากความคิดเรื่องเกิดตาย และเริ่มต้นสิ้นสุด ก็คือการข้ามพ้นห้วงวัฏสงสารอันไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย นั่นแหละคือสารัตถะที่เราต้องการกล่าวแสดงในวันนี้ จงฝึกปฏิบัติ เพ่งพิจารณาสรรพสิ่งอย่างลึกซึ้ง เราจะพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งในวันต่อไป